อ๋อ ไม่หลุดเลยแต่คิ้วรกนิดนึง ปากแน่นมาก สุดยอด ดูสิครับเป็นไงบ้าง โอ้โห แน่น แน่นค่ะ รองพื้นไม่หลุดเลย ตาหลุด หลุดนิดหน่อย นิดหน่อย น่าจะโดนสาดขนาดนี้วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย